สวัสดีทุกท่านนะคะ ดิฉันนะคะชื่อนางสาวนิชาภาบุญมากาศค่ะ ชื่อเล่นนะคะชื่อแป้งค่ะ วันเกิดนะคะก็คือเกิดวันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ค่ะ ตอนนี้นะคะอยู่ อยู่ที่ เอ่อ ที่อยู่ของดิฉันนะคะก็คืออยู่บ้านแม่สายนะคะ ชื่อว่าหมู่บ้านเหมืองแดงค่ะ อยู่จังหวัดเชียงรายเนี่ยค่ะ อยู่เหนือสุดของจังหวัดเลยนะคะ ของประเทศก็ว่าได้ค่ะ เอ่อ ครอบครัวนะคะ มีทั้งหมดอยู่สี่คนนะคะ ก็ดิฉันนะคะเป็นน้องเล็กสุดนะคะ พ่อ พ่อชื่อว่าร้อยตำรวจ เอ่อ ขอโทษค่ะ พันตำรวจตรีวิเชียรบุญมากาศนะคะ แม่มารดานะคะ ชื่อว่านางผกาบุญมากาศนะคะ พี่สาวนะคะ ชื่อว่านางสาววิภาวรรณบุญมากาศค่ะ พี่สาวเรียนอยู่ที่ราชภัฏเชียงราย เอ้ย เชียงใหม่ค่ะ ขอโทษค่ะ เอิ่ม เรียนอยู่คณะจิตวิทยาค่ะ ค่ะ ตอนตั้งแต่อนุบาลนะคะ ตั้งแต่อนุบาลหนึ่งจนถึงประถมศึกษาปีที่หกนะคะ ดิฉันก็เรียนอยู่ที่โรงเรียนดรุณราชวิทยานะคะ แล้วก็จบม หก นะคะ ที่โรงเรียนแม่สายประสิทธิศาสตร์นะคะ เรียนอยู่ตั้งแต่ม หนึ่ง จนถึงม หก เลยค่ะ แล้วก็ปัจจุบันนี้นะคะ ก็เป็นนักศึกษาอยู่ชั้นปีที่สามนะคะ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายค่ะ งานอดิเรกนะคะ ก็คืออ่านหนังสือนะคะ ก็มีฟังเพลง ดูทีวี เล่นอินเทอร์เน็ตบ้างเป็นบางครั้งนะคะ แล้วก็ พ่อจะเล่าอดีตในชีวิตครอบครัวนะคะ พ่อจะมีอาชีพเมื่อก่อนนี้ตั้งแต่ เอ่อ ดิฉันยังเป็นเด็กอยู่นะคะ พ่อเป็นตำรวจตระเวนชายแดนนะคะ เพิ่งจะ เอ่อ ถูกเป็นข้าราชการ เป็นตำรวจนะคะ ลงภูธรก็เมื่อปีนี้เองนะคะ อยู่ที่จังหวัดสกลนครค่ะ ส่วนแม่นะคะ ก็คือมีอาชีพเป็นแม่บ้านนะคะ ทำซักผ้า ทำงานบ้านซักผ้าอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ ปรัชญาชีวิตนะคะ มีพระอาจารย์ท่านหนึ่งนะคะ ท่านก็ให้ ให้ปรัชญามาว่า จะก้าวไปแม้ไฟจะไหม้โลก จะก้าวไปแม้โชคจะอับเฉา จะก้าวไปแม้ใครจะด่าเรา จะก้าวไปแม้เขาเฝ้านินทา จะก้าวไปเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ จะก้าวไปเพื่อขจัดมวลปัญหา จะก้าวไปเพื่องานของประชา จะก้าวไปเพื่อพัฒนาประชาชาติไทย ขอบคุณค่ะ